สวัสดีค่ะรับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันอาทิตย์ที่ 23 เมษายน พุทธศักราช 2566 ค่ะ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชทานเพลิงศพคุณหญิงสุชาดาธีรวัฒน์ วันนี้เวลา 17:15 นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชทานเพลิงศพคุณหญิงสุชาดาธีรวัฒน์ณเมรุหลวงหน้าพระพลาอิสริยาภรณ์วัดเทพศิรินทราวาสซึ่งถึงแก่อนิจกรรมด้วยโรคชราเมื่อวันที่ 18 ธันวาคม 2565 สิริอายุ 98 ปี คุณหญิงสุชาดาธีรวัฒน์เกิดเมื่อวันที่ 20 มิถุนายน 2467 เป็นบุตรของพระพิบูลไอสวรรค์เปรียบสุจริตกุลและนางพิบูลไอสวรรค์โสภาสุจริตกุลศึกษาที่โรงเรียนเขมสิริอนุสรณ์โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และคณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เมื่อจบการศึกษาเข้ารับราชการครูที่โรงเรียนมัธยมวัดนวลนรดิศและโรงเรียนสตรีวิทยาจากนั้นได้รับแต่งตั้งเป็นอาจารย์ใหญ่และผู้อำนวยการโรงเรียนสามเสนวิทยาลัยผู้อำนวยการโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาและอาจารย์ใหญ่โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการ ในปี 2522 ดำรงตำแหน่งเป็นรองเลขาธิการคณะกรรมการวัฒนธรรมแห่งชาติและเป็นผู้ตรวจราชการกระทรวงศึกษาธิการจนเกษียณอายุราชการ ในระหว่างรับราชการยังได้ปฏิบัติงานด้านสังคมสงเคราะห์และการกุศลต่างๆอาทิ รองประธานกรรมการจัดตั้งโรงเรียนราชประชาสมาสัยในพระบรมราชูปถัมภ์ ประธานคณะกรรมการฝ่ายทุนการศึกษาเยาวชนในระบบโรงเรียนของมูลนิธิร่วมจิตน้อมเกล้าเพื่อเยาวชนในพระบรมราชินูปถัมภ์ ประธานกรรมการมูลนิธิเพื่อการศึกษาโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการและเลขานุการคณะกรรมการอำนวยการบูรณะพระราชวังสนามจันทร์ ด้านครอบครัวสมรสกับนายประพจน์ธีรวัฒน์อดีตประธานศาลฎีกามีบุตรธิดารวม 4 คน สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จเยือนสถาบันมะเร็งแห่งชาติของสหรัฐอเมริกาเพื่อสานต่อความร่วมมืองานวิจัยด้านสารผลิตภัณฑ์ธรรมชาติต้านมะเร็งของสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์เมืองเฟเดริกรัฐแมริแลนด์สหรัฐอเมริกาโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
วันที่ 21 เมษายน พุทธศักราช 2566 เวลา 7:30 น.ตามเวลาท้องถิ่นของนครนิวยอร์กสหรัฐอเมริกา ซึ่งช้ากว่าเวลาในประเทศไทย 11 ชั่วโมง ศาสตราจารย์ดร.สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จออกจากโรงแรมที่ประทับเดอะเซนต์รีจิสนิวยอร์กไปยังเมืองเฟเดริก รัฐแมริแลนด์สหรัฐอเมริกา โดยมีนายสุริยาจินดาวงศ์เอกอัครราชทูตผู้แทนถาวรไทย ประจำสหประชาชาติณนครนิวยอร์ก นายฟาบิโอจินดา กงสุลใหญ่ณนครนิวยอร์กและภริยาเฝ้าส่งเสด็จ เวลา 13:25 น.ศาสตราจารย์ดร.สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จไปยังอาคารศูนย์วิจัย สถาบันมะเร็งแห่งชาติของสหรัฐอเมริกา หรือ NCI เมืองเฟเดริก รัฐแมริแลนด์ สหรัฐอเมริกา โดยมีดร.แบลลี่โอคีฟ หัวหน้ากลุ่มวิจัยสารผลิตภัณฑ์ธรรมชาติเพื่อการรักษามะเร็ง ดร.โทมัส มิสเทลี่ ผู้อำนวยการและหัวหน้ากลุ่มการวิจัย ชีววิทยาของเซลล์ ดร.โจแอล ชไนเดอร์ รองผู้อำนวยการศูนย์วิจัยมะเร็ง และผู้บริหารระดับสูง พร้อมเจ้าหน้าที่เฝ้ารับเสด็จ จากนั้นเสด็จไปยังห้องประชุมผู้บริหาร สถาบันมะเร็งแห่งชาติของสหรัฐอเมริกา เพื่อทรงรับฟังการบรรยาย งานวิจัยด้านสารผลิตภัณฑ์ธรรมชาติต้านมะเร็ง โดยดร.แบร์รี่ โอคีฟ หัวหน้ากลุ่มวิจัยสารผลิตภัณฑ์ธรรมชาติเพื่อการรักษามะเร็ง ได้กล่าวต้อนรับ ศาสตราจารย์ดร.สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ในโอกาสที่เสด็จมาเยือน เพื่อทรงสานต่อความร่วมมือทางด้านงานวิจัย สารผลิตภัณฑ์ธรรมชาติต้านมะเร็ง ของสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ซึ่งมีความร่วมมือกันมาอย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบัน จากนั้นดร.โทมัส มิสเทลีผู้อำนวยการและหัวหน้ากลุ่มการวิจัยชีววิทยาของเซลล์ได้บรรยายถึงการดำเนินงานวิจัยของศูนย์วิจัยมะเร็งของสถาบันมะเร็งแห่งชาติของสหรัฐอเมริกาที่ได้ดำเนินการวิจัยในการค้นหาสารต้านมะเร็งต้านไวรัสเอดส์และโควิด -19 และได้กล่าวถึงความร่วมมืองานวิจัยโรคมะเร็งที่ได้ทำร่วมกับประเทศไทยซึ่งศึกษาทางด้านจีโนมและชีววิทยาระดับโมเลกุลของตัวอย่างเซลล์มะเร็งตับจากประเทศไทย ดร. โจแอล ชไนเดอร์ รองผู้อำนวยการศูนย์วิจัยมะเร็งได้กล่าวถึงงานวิจัยชีววิทยาของมะเร็งและเป้าหมายระดับโมเลกุลของมะเร็งซึ่งมีความสำคัญในกระบวนการพัฒนายาต้านมะเร็ง ในขณะที่ดร.แบร์รี่ โอคีฟหัวหน้ากลุ่มวิจัยสารผลิตภัณฑ์ธรรมชาติเพื่อการรักษามะเร็งได้บรรยายงานวิจัยการค้นหาสารที่มีฤทธิ์ทางยาโดยเฉพาะฤทธิ์ต้านมะเร็งและไวรัสโดยใช้เทคนิคที่ทันสมัยและการหาโครงสร้างทางเคมีโดยใช้ข้อมูลจากคลังของสารผลิตภัณฑ์ธรรมชาติและงานวิจัยที่ศึกษาสารจากส่วนที่สกัดด้วยน้ำซึ่งได้สารกลุ่มเปปไทด์และโปรตีนซึ่งมีฤทธิ์ต้านมะเร็งและไวรัสที่ทำให้เกิดโควิด -19 และได้ค้นพบโปรตีนที่ป้องกันการติดเชื้อโควิด -19 เข้าสู่การทดสอบทางคลินิกในระยะที่ 1 ในการป้องกันการติดเชื้อโควิด -19 ในรูปของผลิตภัณฑ์สเปรย์พ่นจมูก และดร.ธัญจาโกวิกได้บรรยายเกี่ยวกับความก้าวหน้างานวิจัยระหว่างสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์และสถาบันมะเร็งแห่งชาติของสหรัฐอเมริกาในการศึกษาสารต้านมะเร็งจากสัตว์ทะเลที่ไม่มีกระดูกสันหลังของไทย จึงนับเป็นพระกรุณาธิคุณที่ศาสตราจารย์ดร.สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงเข้าร่วมการฟังบรรยายในครั้งนี้เพื่อส่งสารต่อความร่วมมือ งานวิจัยด้านสารผลิตภัณฑ์ธรรมชาติต้านมะเร็งของสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์จนประสบความสำเร็จเป็นที่ยอมรับในกลุ่มงานวิจัยศึกษาสารผลิตภัณฑ์ธรรมชาติและมีผลงานตีพิมพ์ในวารสารนานาชาติจำนวน2เรื่องซึ่งผลงานตีพิมพ์เกี่ยวกับสารอัลคาลอยด์จากเพรียงหัวหอมของไทยซึ่งได้รับการคัดเลือกให้เป็นปกของวารสาร Asian Journal of Organic Chemistry โอกาสนี้ได้พระราชทานของที่ระลึกแก่ดร.แบลลี่ โอคีฟหัวหน้ากลุ่มวิจัยผลิตภัณฑ์ธรรมชาติเพื่อการรักษามะเร็งและคณะผู้บริหารสถาบันมะเร็งแห่งชาติสหรัฐอเมริกา จากนั้นทอดพระเนตรห้องปฏิบัติการวิจัยเพื่อการค้นหาสารผลิตภัณฑ์ธรรมชาติที่มีคุณสมบัติต้านมะเร็งของสถาบันมะเร็งแห่งชาติสหรัฐอเมริกาและทรงเยี่ยมชมห้องปฏิบัติการจุลชีววิทยาห้องปฏิบัติการแยกสารแบบอัตโนมัติและห้องปฏิบัติการเคมีวิเคราะห์ซึ่งศาสตราจารย์ดร.สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงให้ความสนพระทัยเป็นอย่างยิ่ง โดยวิทยาศาสตร์สมัยใหม่นี้จะสามารถนำไปประยุกต์ใช้กับงานวิจัยที่สถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ซึ่งสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ได้มีโครงการวิจัยร่วมกับสถาบันมะเร็งแห่งชาติของสหรัฐอเมริกาหรือ NCI เรื่องโครงการความร่วมมือวิจัยระหว่างสถาบันมะเร็งแห่งชาติของสหรัฐอเมริกาหรือ NCI และสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์หรือ CRI เพื่อการเก็บรวบรวมตัวอย่างของสัตว์ทะเลที่ไม่มีกระดูกสันหลังและสาหร่ายทะเลจากประเทศไทยสำหรับการตรวจคัดกรองสารต้านมะเร็งมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2556 วันที่ 22 เมษายน พุทธศักราช 2566 เวลา 15:30 น.ศาสตราจารย์ดร.สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จออกณโรงแรมที่ประทับเดอะเซนต์รีจิสนิวยอร์กสหรัฐอเมริกา พระราชทานพระวโรกาสให้นายธานีแสงรัตน์เอกอัครราชทูตณกรุงวอชิงตันและภริยา นายสุริยาจินดาวงศ์เอกอัครราชทูตผู้แทนถาวรไทยประจำสหประชาชาตินายฟาบิโอจินดากงสุลใหญ่ณนครนิวยอร์กและภริยาเฝ้าถวายของที่ระลึกโอกาสนี้พระราชทานพระอนุญาตให้นายธานีแสงรัตน์และภริยาพร้อมด้วยข้าราชการสถานเอกอัครราชทูตณกรุงวอชิงตันนายสุริยาจินดาวงศ์เอกอัครราชทูตผู้แทนถาวรไทยประจำสหประชาชาติพร้อมด้วยข้าราชการและเจ้าหน้าที่คณะผู้แทนถาวรไทยประจำสหประชาชาติณนครนิวยอร์กนายฟาบิโอจินดากงสุลใหญ่ณนครนิวยอร์กและภริยาพร้อมด้วยข้าราชการและเจ้าหน้าที่สถานกงสุลใหญ่ณนครนิวยอร์กเฝ้าฉายพระรูปเนื่องในโอกาสทรงปฏิบัติพระกรณียกิจณสหรัฐอเมริกาโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงานจากสหรัฐอเมริกา
เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมังกูลสิริวิบูลราชกุมารสำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรผ่านระบบออนไลน์ สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมังกูลสิริวิบูลราชกุมารวันที่ 29 เมษายน 2566 ผ่านระบบออนไลน์ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ www.royaloffice.th ระหว่างวันที่ 24 ถึง 30 เมษายน 2566 จบข่าวในพระราชสำนักแล้วนะคะวันนี้ดิฉันธนสรอมตยกุลลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ